สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถกระบะทรงหล่อๆนะคะ แต่งสวยพร้อมซิ่งค่ะ คันนี้แปลงโฉมมาแล้วนะคะ แปลงเป็นตาหวานค่ะ จากเดิมเป็นเชฟไฟตาสองชั้นปี ศูนย์หก นะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถปี ศูนย์หก ตัว LT ตัวท็อประบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ เครื่องดีค่ะ เกียร์ดี แอร์เย็น เพลงเพราะสามารถเดินทางไกลได้นะคะ ใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบายค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ของแต่งพอมีค่ะ สวยๆหล่อๆตามนี้เลยนะคะทุกท่าน แม็กขอบ สิบแปด จัดทรงหล่อๆ ฝากระโปรงคาร์บอนแท้ค่ะ มีวัดบูธหนึ่งตัวนะคะ ท่อหน้าเพาเสียงหวานๆค่ะ สีสันสวยเงางาม เอกสารครบค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อนัดชมรถตัวจริงค่ะ ติดต่อโดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อประโยชน์ของทุกท่านที่สนใจ แอดมินขอแนะนำให้ไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจด้วยตนเองดีที่สุดค่ะ เพราะทางเราก็เพียงแนะนำให้ท่านได้เลือกชมกันเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ